ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับครูดวงเดือนอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กันนะลูกซึ่งในเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับหน้าที่ชาวพุทธและมารยาทชาวพุทธในฐานะที่พวกเราเนี่ยแหละนับถือพระพุทธศาสนาเรามาดูกันว่าหน้าที่ชาวพุทธและมารยาทชาวพุทธเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างปฏิบัติตนอย่างไรบ้างเนาะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาครูฝากทุกคนช่วยกดติดตามให้ครูด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆเนาะจะได้รู้ก่อนคนอื่นๆเนาะเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะคะไปดูกันเลยในส่วนเนื้อหาอย่างแรกเลยที่จะต้องรู้จักก็คือหน้าที่ชาวพุทธหน้าที่ชาวพุทธนั่นก็คือการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสามารถทำได้ด้วยการ4ประการนะคะได้แก่อย่างแรกเลยคือการปกป้องพระพุทธศาสนาซึ่งในการปกป้องพระพุทธศาสนานั้นจะประกอบไปด้วย 1. การปกป้องพระพุทธ 2. การปกป้องพระธรรม 3. การปกป้องพระสงฆ์และ 4. การปกป้องพุทธวัฒนธรรมทีนี้เรามาดูทีละอย่างกันนะคะในการปกป้องพระพุทธในการปกป้องพระพุทธนะลูกนะ ปกป้องอย่างไรนะคะก็คือยกตัวอย่างเช่นเนาะในการทำนุบำรุงพระพุทธรูปนะคะปกป้องพระพุทธเนื่องจากพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นศาสดาของพวกเราเนาะหากใครได้ข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับมันมีข่าวหลายครั้งนะคะที่มีการลักลอบตัดเศียรพระพุทธรูปเนาะหรือลักขโมยพระพุทธรูปเนี่ยแหละหากใครมีเบาะแสอะไรก็แจ้งผู้ที่เป็นผู้นำหมู่บ้านได้นะคะอันนี้เป็นต้นเนาะอันนี้คือกรณีตัวอย่างอย่างแรกอย่างที่สองการปกป้องพระธรรมการปกป้องพระธรรมก็คือ หากมีใครที่บิดเบือนคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะเราก็ควรจะแจ้งนะคะควรจะบอกเขาให้ทราบถึงหลักธรรมคำสอนที่ชัดเจนหรือแหล่งสืบค้นนะคะจะได้ไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอน ในทางที่ผิดในทางที่ผิดเพี้ยนแปลกออกไปจากที่บัญญัติไว้นะลูก 3. การปกป้องพระสงฆ์เป็นอย่างไรการปกป้องพระสงฆ์นั้นก็คือการทำนุบำรุงพระสงฆ์ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญใช่ไหมลูกการทำบุญตักบาตรในตอนเช้านะคะนี่การไปถวายภัตตาหารก็ถือว่าเป็นการปกป้องทำนุบำรุงพระสงฆ์เช่นกันและนอกจากนี้แล้วยังรวมถึงการแสดงกิริยามารยาทนะลูกเมื่อปฏิบัติต่อพระสงฆ์ยกตัวอย่างเช่นการสนทนาหากพระสงฆ์คือเพื่อนสนิทของเราแล้วไปเจอกันข้างนอกเราจะทักทายท่านด้วยคำว่าเฮ้สวัสดีท่านสบายดีหรือเปล่าหรือนมัสการ เราจะใช้คำไหนคะ ยังควรจะเป็นคำว่านมัสการใช่ไหมลูก อันนี้เป็นต้นนะคะ และนอกจากนี้แล้วการทำนุบำรุงพระสงฆ์เนาะ มีด้วยหลายๆรูปแบบอย่างที่ครูบอกไปไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติกิริยามารยาทรวมถึงการทำบุญนะคะ และนอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการสนทนาเนาะ ในส่วนเรื่องของทางโลกก็บางครั้งก็ไม่ต้องไปอะไรลูก ไม่ใช่ว่าควรจะไปเล่าในสิ่งที่พระสงฆ์ไม่เคยได้ยินให้ท่านฟัง อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ การปกป้องพระสงฆ์ก็คือการให้ท่านปฏิบัตินะคะ ทำนุบำรุงพระสงฆ์ให้ปฏิบัติ สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อๆไปเนาะ ในส่วนข้อที่ 4 การปกป้องพุทธวัฒนธรรม การปกป้องพุทธวัฒนธรรมคืออะไร พุทธวัฒนธรรมในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงประเพณี ตรงนี้นะคะ หมายถึงประเพณี พิธีกรรม ศาสนพิธี วัดนะคะ รวมถึงโบสถ์ด้วย โบสถ์สถูปใช่หมดนะลูกนะ เจดีย์พระพุทธรูป เป็นต้นนะคะ ทำไมเราจะต้องปกป้องพุทธวัฒนธรรม เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนาเนาะ ฉะนั้นทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ ต่อมามาดูในส่วนที่ 2 การเข้าค่ายคุณธรรม ก็ถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจของพวกเราเนาะในฐานะเยาวชนนั่นเอง และ 3 การเข้าร่วมพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งการเข้าร่วมพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาและศาสนพิธี มีข้อปฏิบัติที่เราควรพึงระลึกไว้ดังนี้นะคะ ครูขอเขียนเพิ่มเติมไว้เนาะว่าเราควรพึงระลึกอะไรไว้บ้างในการเข้าร่วมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือมีอะไรลูก 1. มีใจมั่น คือมีจิตใจที่แน่วแน่ ตั้งใจว่าจะปฏิบัติ ตั้งใจว่าจะถ้าจะถวายทานจะร่วมปฏิบัติธรรม ก็มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีจิตใจที่แน่วแน่นะคะ ต่อมานอกจากมีใจที่มั่นแล้ว ยังจะต้องปฏิบัติให้อะไรลูก ให้ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา ถูกต้องตามหลัก พระพุทธศาสนา นอกจากถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วในข้อที่ 3 คือจะต้องมีความอะไรลูก มีความประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อู้ฟู่ไม่ต้องหรูหรานะคะ ต่อมาข้อที่ 4 คืออะไรคะ ข้อที่ 4 คือ คำนึงถึงประโยชน์ คำนึงถึงประโยชน์นะคะครูเขียนคำว่าคำนึงประโยชน์เนาะว่าสิ่งที่เราทำไปน่ะเป็นยังไงบ้างเกิดประโยชน์หรือเปล่าและนอกจากนั้นจะต้องมีความเหมาะสม5ก็คือมีความเหมาะ สมนี่แหละค่ะคือหลักเกณฑ์ในการที่จะประกอบพิธีกรรมหรือศาสนาพิธีต่างๆเราจะต้องคำนึงถึงหลัก5อย่างด้วยกันอย่างแรกคือจิตใจเราแน่วแน่มุ่งมั่นแค่ไหน2ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาหรือเปล่า3ประหยัดไหมและ4เกิดประโยชน์และสุดท้ายข้อที่5มีความเหมาะสมหรือเปล่านะคะต่อมามาดูต่อนะคะการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในข้อที่4ก็คือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าพุทธมามกะนะพุทธมามกะคืออะไรเรามาดูกันการแสดงตนเป็นพุทธมามกะถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนพิธีเป็นอีกหนึ่งศาสนพิธีในพระพุทธศาสนานะคะซึ่งการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั่นก็คือการประกาศให้คนรู้ว่าเราเนี่ยแหละนับถือพระพุทธศาสนา นะคะให้รู้ว่าเราเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนาอ่ะเดี๋ยวครูเขียนเพิ่มเติมให้นะคะการแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็คือการประกาศ ให้คนรู้ ว่าเราเป็นยังไงคะนับถือ พระพุทธศาสนา ประกาศให้รู้ว่าเราเนี่ยแหละนับถือพระพุทธศาสนานะลูกนะและถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนพิธีซึ่งในการประกอบนะคะพุทธมาศาสนพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้นนะคะส่วนใหญ่จะนิยม นิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะคะก็คือ7หรือ9รูปนะคะนิมนต์พระสงฆ์7 หรือ 9 รูปนะคะที่ไปร่วมในพิธีเนาะและนอกจากนี้แล้วขั้นตอนการปฏิบัติจะต้องทำอย่างไรบ้างเรามาดูกันตรงนี้มีใบงานนะคะใบงานอยู่ด้านล่างเนาะฉะนั้นดูไปพร้อมกันเลยอย่างแรกเลยก็คือก่อนถึงเวลากี่นาทีลูกก่อนถึงเวลา15นาทีก็คือจะต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนเนาะผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องนั่งประจำที่ให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นตัวแทนจะต้องทำไมคะจะต้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเบญจางคประดิษฐ์และนำสวดนะคะด้วยบทสวดที่ขึ้นต้นด้วยว่าอิมินาสการเรนะนะคะต่อมาในข้อที่2คือตัวแทนแสดงตนถวายอะไรลูกเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนนะคะมีการถวายเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้งและข้อที่3คือเป็นยังไงทุกคนกล่าวนมัสการพระพุทธเจ้าพร้อมกัน3ครั้งนะคะกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะในข้อที่4และข้อที่5พระเถระท่านจะให้โอวาทโดยเมื่อพระให้โอวาทพวกเราจะต้องทำไม จะต้องพนมมือนะคะทุกคนพนมมือเมื่อเสร็จก็กล่าวสาธุและเปลี่ยนเป็นนั่งท่าอะไรคะท่าพรหมและเทพธิดาจากนั้นก็อาราธนาศีลพร้อมกันนะลูกนะส่วนในข้อที่6คือถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะส่วนข้อที่7คือเมื่อพระเริ่มสวดพระท่านเริ่มสวดยถาขึ้นเราจะต้องไปยังไงลูกตัวแทนจะต้องทำการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะคะและในข้อที่8เมื่อพระภิกษุสงฆ์ท่านสวดสัพพีติโยเป็นยังไงลูกรินน้ำลงภาชนะให้หมดขออภัยนะคะแล้วพนมมือรับพรตอนนี้เป็นการรับพรแล้วนะจากพระภิกษุสงฆ์แล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้งและรับพุทธมามกบาทจากพระเถระเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะลูกนะอย่างที่บอกไปแล้วการแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็คือการประกาศให้รู้ว่าเราเป็นยังไงลูกนับถือพระพุทธศาสนานะคะจำไว้นะคือตัวนี้นะคะคือประกาศให้รู้ว่าเรานับถือพระพุทธศาสนานะคะไปดูต่อเลยในส่วนของมารยาทชาวพุทธทีนี้หน้าที่ชาวพุทธเสร็จเรียบร้อยหน้าที่ชาวพุทธประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูกทบทวนประกอบไปด้วยการปกป้องเป็นไงคะการปกป้องพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะซึ่งการปกป้องพระพุทธศาสนามีการปกป้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพุทธวัฒนธรรมซึ่งพุทธวัฒนธรรมได้แก่ประเพณีพิธีกรรมศาสนาพิธีวัดโบสถ์สถูปวิหารต่างๆนะคะ2การเข้าค่ายคุณธรรมใช่ไหมคะ3การร่วมพิธีกรรมหรือศาสนาและศาสนาพิธีจะประกอบไปด้วยหลัก5อย่างด้วยกันนั่นก็คือจะต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่นใช่ไหมคะมีใจมั่นถูกต้องหรือเปล่าประหยัดไหมคำนึงถึงประโยชน์และเหมาะสมหรือไม่และสุดท้ายคือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะในส่วนของหน้าที่ชาวพุทธก็จบไปแล้วเราจะไปดูต่อกันในส่วนของมารยาทชาวพุทธในส่วนของมารยาทชาวพุทธนะลูกนะจะหมายถึงอะไร มารยาทชาวพุทธก็คือการที่เราพัฒนาตนเองและทำประโยชน์ต่อส่วนรวมเดี๋ยวครูเขียนให้นะคะมารยาทชาวพุทธก็คือการที่เราอะไรลูกพัฒนา ตนเอง และทำประโยชน์ ต่อใคร ต่อใครคะต่อส่วนรวม มารยาทชาวพุทธเนาะก็คือการที่เราเนี่ยแหละพัฒนาตนเองและทำประโยชน์ต่อส่วนรวมซึ่งในการทำประโยชน์ต่อส่วนรวมนั้นมีด้วยกัน4อย่างนะคะคำว่าส่วนรวมมีอยู่4อย่างนะได้แก่อะไรบ้างของคำว่าส่วนรวมตรงนี้ได้แก่อย่างแรกก็คือครอบครัว2คือชุมชน3คือประเทศชาติ3คือประเทศชาตินะคะ 4คือโลก นี้และส่วนรวมเรามีอยู่4ระดับด้วยกันคืออย่างแรกคือครอบครัวอย่างที่2คือชุมชน3ประเทศชาติและ4คือโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่นะคะมาดูในส่วนแรกก่อนเลยของอะไรลูกของครอบครัวนะคะครอบครัวเนาะในส่วนของครอบครัว เขาบอกว่าในส่วนของครอบครัวนั้นในฐานะที่เราอยู่ในครอบครัวเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตามหลักธรรมที่เรียกว่ากุญจิรัฐิติธรรม4กุญจิรัฐิติธรรม4จะเป็นหลักธรรมสำหรับผู้ที่อยู่ในครอบครัวนะคะที่เราควรปฏิบัติเนี่ยแหละที่เราควรปฏิบัติกับคนในครอบครัวเนาะมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือเมื่อของหมดจะต้องอะไรลูกรู้จักหามาเติมนะคะรู้จักหามาไว้เพื่อที่จะใช้นั่นเองนอกจากนั้นแล้วในข้อที่2ก็คือรู้จักซ่อมแซมของเก่าและจะต้องรู้จักประหยัดอดออมด้วยนะคะของเก่าที่พอเย็บใช้ซ่อมแซมได้อย่างเสื้อผ้าที่ขาดนิดขาดหน่อยเนี่ยไม่ต้องทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเก็บไว้ซ่อมแซมได้ประหยัดอดออมก็เพื่อใครเพื่อครอบครัวของเราเองและ3การรู้จักประมาณการในการกินในการใช้นะคะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักที่สำคัญและ4คือตั้งผู้มีศีลธรรมดูแลบ้านนะคะก็คือทุกคนจะต้องมีศีลธรรมช่วยกันผู้มีศีลธรรมก็คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเองผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะต่อมามาดูส่วนของชุมชนบ้างเขาบอกว่าในส่วนของชุมชน ถ้าทุกคนในชุมชนปฏิบัติตามหลักที่เรียกว่าสังคหวัตถุสีนี้จะทำให้ชุมชนเนี่ยน่าอยู่นะลูกจะทำให้ชุมชนน่าอยู่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งนะคะซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างสังคหวัตถุสีเราเรียนไปแล้วเนาะในหน่วยโน่นต้นๆเลยตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่1เนาะประกอบไปด้วย1ทานทานคืออะไรทานก็คือการให้2ปิยวาจาก็คือการพูดจาดีใช่ไหมคะการพูดจาดีพูดแต่สิ่งที่ดีนะคะพูดจาดีพูดให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกัน3คืออัตถจริยาก็คือการทำประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะคือการทำประโยชน์ต่อส่วนรวม ประโยชน์ต่อส่วนรวม และ4สมานตตาคืออะไรลูกสมานตตาก็คือความเสมอต้น เสมอปลายความเสมอต้นเสมอปลายนะคะเนี่ยแหละหากคนในชุมชนมีสังคหวัตถุสี่เขาบอกเลยว่าถ้าหากทุกคนหรือคนในและคนในชุมชนมีสังคหวัตถุสี่โลกนี้จะน่าอยู่มากนะคะเพราะสังคหวัตถุสี่เป็นธรรมที่เกี่ยวกับอะไรลูก ทำให้โลกเนี่ยน่าอยู่ได้แก่หนึ่งประกอบไปด้วยทานปิยวาจาอัตถจริยาและสมานตตาหากทุกคนทำได้ ชุมชนจะเข้มแข็งและน่าอยู่ปลอดภัยนะคะต่อไปไปดูต่อในส่วนของได้ชุมชนแล้วต่อมามาดูประเทศชาติบ้างประเทศชาตินะลูกนะตรงนี้คือประเทศชาตินะคะ คือชาติเขียนสั้นๆว่าชาติเนาะชาติตรงนี้ทำไมถึงจะต้องมีอคติสี่ทำไมครูถึงเอาตรงนี้มาเพราะเขาบอกว่าการที่ประเทศชาตินั้นนะคะ จะสงบได้จะสงบได้จะร่มเย็นได้ทุกคนจะมีความสุขได้จะต้องมีหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรม ความยุติธรรม หากความยุติธรรมบังเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะสงบทุกคนจะสมัครสมานสามัคคีเพราะอะไรลูก เพราะทุกคนได้รับอย่างเท่าเทียมกันนะคะฉะนั้น สิ่งที่เรียกว่าอคติสี่จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความอยุติธรรมหรือความไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมดังนั้นเราจึงจะต้องเป็นยังไงลูกกำจัดอคติสี่ไป นั่นก็คืออะไรบ้างอคติสี่ประกอบไปด้วยลำเอียงเพราะอะไรลูกลำเอียงเพราะรักนะคะลำเอียงเพราะรักไม่ยุติธรรมเพราะมีความรักอย่างที่สองลำเอียงเพราะชังเกิดความเกลียดชังจึงเกิดความลำเอียง สามลำเอียงเพราะหลงนะคะลำเอียงเพราะหลงเนาะตรงนี้ลำเอียงเพราะหลงเพราะความลุ่มหลงจึงทำให้เกิดความลำเอียงและสี่ลำเอียงเพราะเกรงกลัวนะคะก็เลยทำให้เกิดความลำเอียงแต่ถ้าเราไม่มีสี่อย่างนี้แล้วถ้าเราไม่มีสี่อย่างนี้มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมบังเกิดขึ้นเมื่อเกิดความยุติธรรมแล้วทุกคนจะเกิดความสมัครสมานสามัคคีทุกคนจะมีความสุขนะคะทุกคนจะมีความสุขเนาะฉะนั้นประเทศชาติจะพัฒนาจะเจริญได้หากมีความยุติธรรมนะคะฉะนั้นเราจะต้องมีความยุติธรรมเนาะต่อไปไปดูสุดท้ายเลยในส่วนของโลกนี้โลกนี้ถามก่อนในการอยู่ในโลกนี้เป็นยังไงลูกเราสามารถทำประโยชน์ต่อโลกได้ไหมสามารถทำได้นะคะซึ่งประโยชน์ต่อโลกใบนี้นะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมให้นะคะการทำประโยชน์ต่อโลกนะลูก ตรงนี้เกี่ยวกับโลกเนาะการทำประโยชน์ต่อโลกสามารถทำได้ด้วยยกตัวอย่างเช่น 1. การรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะคือการรักษา สิ่งแวดล้อม 2 คืออะไรลูก 2 มีสันติภาพมีสันติภาพมีความสงบสุขเกิดขึ้นนะคะและก็นอกจากนี้แล้วอะไรอีกนอกจากนี้แล้วก็คือจะต้องมีความอะไรคะยอมรับความเห็นต่างยอมรับความ เห็นต่าง ความแตกต่างนะคะความเห็นต่างความ แตก ต่าง ยอมรับความเห็นต่างยอมรับความแตกต่างนะคะฉะนั้นแล้วหลักที่จะทำให้เรายอมรับความเห็นต่างความแตกต่างได้นั้นนั่นก็คือหลักธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่หลักธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่นะคะพรหมวิหารสี่ซึ่งพรหมวิหารสี่จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วย1เมตตา2กรุณา3มุทิตาและ4อุเบกขานะคะซึ่งเมตตาคืออะไรเมตตาก็คือความปรารถนาให้ทุกคนนั้นมีความสุข เมตตาคือความปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขกรุณาคือปรารถนาให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ช่วยเหลืออันนี้เป็นต้นนะคะมุทิตาคือดีใจเมื่อผู้อื่นเป็นไงลูกได้รับความสุขเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จก็แสดงมุทิตาจิตนะคะดีใจและอุเบกขาก็คือความเป็นกลางเนาะเดี๋ยวครูเขียนเพิ่มให้นะคะเมตตาคือปรารถนา ให้ผู้อื่น มีอะไรลูกมีความสุขนะคะกรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ปรารถนาให้ ผู้อื่นเป็นยังไงลูกพ้นนะคะพ้นทุกข์นะปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์จะอาจจะด้วยการช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่มุทิตาคือการยินดี ยินดีเมื่อ ผู้อื่นได้ดีเมื่อผู้อื่นได้ดีหรือมีความสุขเมื่อผู้อื่นมีสุขแล้วกันเมื่อผู้อื่นมีสุขนะเมื่อผู้อื่นได้ดีประสบความสำเร็จมีความสุขและสุดท้ายอุเบกขาอุเบกขาคือการอะไรลูกคือการเป็นกลางนะคะการวางตัวเป็นกลาง วางตัวเป็น กลางมีความเป็นกลางมีความยุติธรรมนะคะรับรองว่าโลกนี้มีความสุขอย่างแน่นอนก็จบกันไปแล้วสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะในส่วนของ หน้าที่ชาวพุทธและมารยาทของชาวพุทธเนาะสำหรับช่วงนี้ก็ฝากนักเรียนทุกคนนะลูกนะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยเนาะเรา จะอยู่ต่อเราจะต้องผ่านซีซั่นนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใบงานครูจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะใบงานออนไลน์เนาะส่วนเอกสารประกอบการสอนใครที่สะดวกที่จะ พิมพ์ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะโหลดไปพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวครูจะส่งให้ในกลุ่มเนาะและนอกจากนี้แล้วนะคะงานที่ยังไม่ส่งครูขอฝากด้วยนะคะให้ส่งให้เรียบร้อยใครก็แล้วแต่ทุกๆคนแล้วก็ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะได้พักผ่อนแล้วก็อย่าลืมทำใบงานออนไลน์ในส่วนของ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ จะมี1ใบงานนะลูกนะที่พูดถึงเรื่องของขั้นตอนการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ให้ทุกคนทำมาให้เรียบร้อยนะคะ ใบงานนี้จะใช้เก็บคะแนนด้วย แล้วก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ให้ทุกคนพักผ่อนและอย่าลืมทบทวนเนื้อหาเพื่อทดสอบหลังเรียนในชั่วโมงหน้านะคะ เรื่องนี้ก็สั้นๆนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ครูขอพอไว้แค่นี้จบไว้แค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ